มา ใส่หมูมันคั่วลงไปคั่วบัดนี้ หลายขั้นตอนแต่ว่าเฮ็ดยุ่งเฮ็ดยากอยู่นะ <laughs> นี่แหละเฮ็ดง่ายๆมันบ่แซ่บเลยอาหารน่ะ ต้องเฮ็ดให้มัน อ่าหลายขั้นหลายตอนสลับซับซ้อนจักหน่อยเฮ็ดง่ายหลายมันก็โฮ้ย แกะปลากระป๋องใส่ถ้วยหั้นแหละง่ายสุดแล้ว สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว มื้อนี้เรา สิกิน อาหารไร้ปลาแดกอีก <laughs> หมูคั่วน้ำปลาเนาะใช้เป็นหมูสับ โอ้ยฟังชื่อเป็นตาเค็มแท้ อัน เราก็บ่ได้เอาแต่น้ำปลามาคั่วอย่างเดียวเราก็ต้องปรุงให้มันบ่เค็มอยู่แล้วเนาะมันก็คือยกตัวอย่าง ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านี่ก็เราก็บ่ได้แค่ใส่แต่น้ำปลาแดกปลาร้าแม่นบ่พี่น้องเราก็ต้องปรุงให้มันแบบ มีรสชาติ บ่ให้เค็มหั้นนะก็คืออ่าไก่ปิ้งปลาแดกนี่บางคนก็ว่าเป็นตาเค็มแท้ เราก็บ่ได้ใส่แค่ปลาแดกเราก็ต้องปรุงให้มันมีน้ำตาลมีแป้งนัวใส่ให้มันแบบว่าบ่เค็มอยู่แล้วเนาะเออ เพราะว่าเพราะว่าบางคนก็ฟังฟังแต่ชื่อก็สิเข้าใจแต่ว่าใส่แต่น้ำปลาหรือปลาแดกอย่างเดียวมันบ่แม่นเนาะ เราเราแค่ยกตัวอย่างอันใดอันหนึ่งขึ้นมาให้มันเป็นพระเอกตัวหนึ่งก็คือ หมูคั่วน้ำปลานี่ก็บ่แม่นใส่แต่น้ำปลาหั้นนะอืม มาเราอัน เมนูง่ายๆอีกแล้ว <laughs> ง่ายอีกแล้ว เราสิมาเจียวกระเทียมก่อนถ้าเพื่อสิแบบซอยเอาเนาะกระเทียมนี่จะจะบ่อ่าสับ มาเราจะมาปรุงหมูก่อนเนาะ ใส่รสดี ใส่รสดีก็ใส่แป้งทอดกรอบเนาะพี่น้อง ไปแบบนี้ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน พี่น้องอันดับแรกเราก็เจียวกระเทียมก่อน เริ่มกระเทียมได้ละ ให้มันเหลืองส่ำนี้เอาออกแล้วเนาะ เพราะว่ามันสิมาเหลืองข้างนอกอีก แต่ถ้าให้มันเหลืองจัดมันสิไหม้ มาบัดนี้ทอดหมู อืม ลงไปเลย ก็สิทอดให้จนเหลืองจนกรอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาจักหน่อยขั้นตอนนี้ ไล่แล้วไล่แล้ว กรอบเลย มาพี่น้องปรุง อันนี้คือน้ำปลา ว้าย แต่เอ็มแท้ อันบ่มีน้ำตาลปี๊บนะ แล้วใส่เป็นน้ำตาลอัน น้ำตาลหยังฮึ น้ำตาลทราย เอา ผงฟุ้งฟิ้งแหน่จักหน่อย ก็จะเคี่ยวให้น้ำตาลมันเป็นสีน้ำตาล ขึ้นมาจักหน่อยเนาะ อันนี้คือน้ำปรุงของเรา ใส่น้ำตาลเพิ่มจักหน่อย มา ใส่หมูมันคั่วลงไปคั่วบัดนี้ หลายขั้นตอนแต่ว่าเฮ็ดยุ่งเฮ็ดยากนะ <laughs> นี่แหละเฮ็ดง่ายๆมันบ่แซ่บเลยอาหารนะ ต้องเฮ็ดให้มัน อ่า หลายขั้นหลายตอนสลับซับซ้อนจักหน่อยเฮ็ดง่ายหลายมันก็โอ้ย แกะปลากระป๋องใส่ถ้วยหั้นแหละง่ายสุดแล้ว มันต้องมี ขั้นตอนแหน่จักหน่อยเนาะบ่แม่นว่าสิแบบเฮ็ดง่ายเกินไปมันบ่ค่อยแซ่บ อ่ะ กระเทียมบัดนี้ที่เราเจียว ง่ายบ่บัดนี้ <laughs> หมูคั่วน้ำปลา เรียบร้อยแค่นี้ก็จบแล้ว บ่ได้ยาก เอาได้แล้ว อ้าว เอาละพี่น้อง <laughs> หมูอันคั่วน้ำปลา มาพี่น้อง หมูคั่วน้ำปลาเจ้านี่ก็สรรหาแต่เมนูมาเฮ็ดเนาะ นี่ล่ะพี่น้องอันการเฮ็ดอาหารนี่ก็ถ้าเราเรียนรู้มันก็บ่มีวันสิ้นสุดแต่มันก็คือแบบว่า อ่า ก็คือเราเรียนหยังอัน ก็คืออันเด็กน้อยก็เรียนหนังสือหั้นล่ะ เอออันนี้ก็คือกันหั้นแหละ ทุกอย่างมันก็ อันนี้ก็สามารถเรียนดูเรียนรู้ได้เรื่อยๆมันความรู้มันบ่มีขีดจำกัดดอกพี่น้อง ถ้าเราแสวงหาใฝ่หาอยากเฮ็ดมันก็มันก็เป็นถ้าเราบ่อยู่ซื่อบ่บ่อยากเฮ็ดหยังมันก็บ่เป็น เอออาหารนี่คือกันถ้าเราสนใจเราก็เฮ็ดเป็นถ้าบ่สนใจก็เฮ็ดบ่เป็น เนาะก็แค่นั้นง่ายๆเนาะ ก็คือสาวเพียวอันเฮ็ดเป็นหลากหลายนั่นก็มีคนว่าเจ้าคือเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ก็คือสาวเพียวเป็นคนที่สนใจเรื่องอาหารเพราะสาวเพียวเป็นคนมักเฮ็ดอาหาร เออก็มีคนถามว่าไปเรียนมาบ่ได้เรียนพี่น้องแค่เฮาอ่าอ่ะเฮาเบิ่ง เบิ่งผิวเผินซื่อๆสาวเพียวก็เฮ็ดเป็นแล้วเพราะว่าเฮามี เฮามีอ่าหยังก็ เฮามีพื้นฐาน นี่แหละ อันนี้คือกันล่ะอือ อันสาวเพียวเชื่อว่าหลายหลายๆคงหลายๆคนคงจะบ่ บ่ค่อยเคยเห็นแม่นบ่ เมนูนี้ที่สาวเพียวเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยแม่นบ่เฮาก็ สามารถแบบรังสรรค์ขึ้นมาได้เนาะ ก็คือ หยังก็ ครีเอทขึ้นมาได้หั้นนะเมนูแต่ละอย่างก็ อืม มันบ่ผิดดอกนะ ต้องการแบบเฮ็ดแบบว่า แปลกไปเลยต้องการ บ่ต้องตามไผ ก็ได้ มันบ่ผิดบ่ถูกดอกการแต่งอะปรุงแต่งอาหารนี่ก็ได้ อืมกรอบเลย <laughs> เราคลุกแป้งแล้วก็ไปทอดมันเลยกรอบ มันเป็นแบบแบบ คล้ายๆเมนูกับแกล้มเนาะเมนูแบบนี้อืม กินกับข้าวก็ได้ อืม ถ้ามันเย็นมันจะกรอบ บางอย่างอ่ะบางเทื่อสาวเพียวบ่เคยเฮ็ดเนาะสาวเพียวซิมก็ก็ก็พอเดาได้ว่าเขาเจ้าปรุงแบบใดเขาเจ้าใส่หยังแหน่นะอืมพอพอเดาว่ารสชาติว่าเขาใส่หยังแหน่นะอยู่ในอันอาหาร เพราะว่าเรามีพื้นฐานในการเฮ็ดอาหารอยู่แล้วเนาะบางเทื่อบางเทื่อเราเบิ่งแบบว่า อ่า เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดในออนไลน์เราก็เบิ่งปึ๊บปึ๊ดเดียวเราก็จำได้แล้วว่าว่าเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเรามีพื้นฐาน อ่า ถ้าว่าถามถามบางคนที่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดอาหารเนาะให้ให้เขาเบิ่งในออนไลน์จำได้บ่ฮึถ้าถ้าว่าถ้าว่าเบิ่งแล้วแล้วจำบ่ได้เดะนั่นแหละ มันจะต่างกันตรงนี้ถ้าคนบ่เคยเฮ็ดน่ะ ก็จะจำบ่ได้ ถ้าว่าคนมีประสบการณ์ในการเฮ็ดอาหารเราเบิ่งเราก็จำได้แล้วเอามาเฮ็ดต่อได้หั้นนะ ความหมายก็ประมาณนั้นแหละ อืม อืมมันจะออกหวานๆเค็มๆพอดีเราบ่ได้ใส่แต่น้ำปลาถ้าน้ำปลามันก็เค็มแล้ว มาพี่น้องกินนำกันทุกผู้ทุกคนฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี